ข้อมูลมันเยอะ
เออ
อ้าว
เชิญเลยครับ
ครับผม เข้าไปสิ ไอ้นาย
ไอ้เหี้ย
ตัด
ตัดทำไมอ่ะ
เออฝากไว้เงี้ย
แปลก You spin me right round
เพลงเขาสัตว์
เอาเพลงเราบ้างดิเอาเพลงอะไรดีวะ
I choose my eye
ไอ้ก่อน
ดี
เคด้วยป่ะ
ดีเคท
ดีเค
You go to now and see my เอา
มันก็แหก
ปาก
แหกใส่หูกูอีกเนี่ย
เฮ้ย ทำไมไม่ใส่หูวะมัน เสียงดัง
หูอะไร หูหาย
หูหาย
ไปอเมริกาไม่มีหูไปอเมริกาไม่ได้
คนละเรื่องนะครับ
ไอ้เหี้ย
โอ้กูรอบกูรอบกูรอบ
มึงรออะไร
ฮะรอเบเกอร์
นี่ไฟเป็นอะไรนะมันทอดไข่เจียวไม่ได้อ่ะ
กูถามว่ารออะไรไม่รอ
เดาตูดกูที่
เออหลับ
เดาตัวสักหนึ่งที ขโมยชุดมันมา
เงียบ
ไม่เอายันไม่
อย่า
SMG
พอไง
ไม่ใช่วะ
เอาปืนนี่ออกมาแม่งสงสัยมัน
ใช่ป่ะไม่
ไม่ใช่อ่ะ เจ้าปืนอะไรดีนะ
ไปเลย วิ่ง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 
โอ้ไม่หานะ
เออ
มันหาไหมครับเนี่ย
เรื่อยเดี๋ยวก็หาเนี่ย
เอาเป็นออนแคกไม่ได้แคสนะเว้ย ก็ไปตัดเอา I'm sexy I know it
เติร์ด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 
เติร์ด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 
มีมาลูดเสาโชว์เลย
เติร์ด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 
ไอ้เจ้าหา
เฮ้ย มันออนแพ็คมันต้องมีตัดด้วย
ปฏิบัติการไร้เงา ภาค บัตรมันนี่เนี่ย เติร์ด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  เติร์ด เฮ้ย ยูส
มันต้องหมุนก่อนเข้าด้วยวะ
เฮ้ยอันนี้ เช้านี้ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะจะไปทำอะไรดีมะหรือว่าจะเล่น
น้องแรปอยู่ที่น้องแรปอยู่
โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยังไม่ได้รู้ซิมเลย
ไอ้เหี้ยแม่งนั่งแฟบเลย
แป๊บจนขาดใจตาย
แป๊บจนขาดใจตาย
ลืม ปนชุด
เงียบ
ดูนี่หอบ
มก
มกทีนึง เปิดประตูหน่อยขี่ อะไรวะเนี่ย
เอ้ยอย่าดิ
ยัง เอาอะไรดีวะ <laughs> เพลงอ่ะ
ตึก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 
เอ้ยหนักเอ้ยหนักช่วยกูหน่อย อย่าขวางไอ้สัตว์
เฮ้ยแม่งบักกล่องเลย
เฮ้ย ปะ
เฮ้ยสุดไกด์
นายเป็นใครฉันไม่เคยเห็น
พ่ออ่ะ
พ่อกูเหรออ่ะเข้าได้ แต่อย่านานนะ
ทำไม
ไม่รู้
ครับผม
เฮ้ย
คอปเตอร์
ดูดหลีละ
เฮ้ยแม่งดูลีสัตว์
โอ้ย
ดูลีเป็นสิ่งไม่ดี
เหม็นเหม็นเหม็น
เช้านี้มันสบาย
เฮ้ยดูบุหรี่มันต้องฆ่า
ตัวตามันไม่มีอะไรเลยนะ
คนสูบบุหรี่ดิเฮีย
เฮ้ยใครวะเนี่ย
คนสูบบุหรี่เราต้องยิงทิ้งเลยค่ะ
เอาละไปส่งผัก ตึ๊ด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 
เป้าหมาย
เป้าหมายจะเป็นสีอะไรวะสีแดงปะ
กูเกย์ครับเกย์คุยกัน
เฮ้ย
แม่งไม่สงสัยหาเลยกูยืนขั้นกลาง
เฮ้ย ทำอะไรอะ
เฮ้ย
เออสงสัยแล้วมึงดูหลอดดิ
ดูสปริง
บลาบลีบลา
เพลงอะไรดีบ้าง
เฮ้ยเฮียถือลูกซอง
เฮ้ยเฮียนี่ทำอะไรเนี่ยฮะ You spin me round เหรอฮะฉันขอเต้นด้วยสิ
เฮ้ยไอ้บอกอย่า
อย่า
เต้นอย่าเต้น
อย่าเต้นได้ไหมฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็โดนยิงแล้วก็เหลืองแล้วแดงแล้ว
เฮ้ยแดงแล้ว
ไอ้เหี้ย
แดงแล้ว
เฮ้ย ดูส
เฮ้ยยังเฮ้ยเหลืองแล้วเว้ย
ถังแก๊ส
โอ้โห
เฮ้ยเก็บของเร็ว
เดี๋ยวก่อน คุยเล่นตลกเลย
Save เกม Save successful
เล่นเล่น
โอ้ยแม่ง เอา
รู้เลยอะเนี่ย
โอ้โห
มาแล้วครับ
ถือว่าบัลเลอร์ถ้ารัวกว่านี้แม่งมันนี่หมาย
ตายแล้ว
ปิวปิวเดี๋ยวออกกดเอซีไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ภาพแดงแขนขาเริ่มเย็น
เชียนาโหลด
เอ้า กูกดรีสตาร์ทหรือกดโหลดอ๋อโหลดใช่ป่ะ
โหลด
งงกูเลย เดี๋ยวไม่มีความสงสัย
ดูขาฉันสิ เป็นยังไงได้90 องศาเลยนะเนี่ย
โง่เลยละ
โอ้ โอ้ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าโมกู นี่นายอ่ะอย่าโมเขานะ
เฮ้ยมันเหลือแล้ว
ทำแม่งดิ ผีหน้าหาพ่อเธอหรือ
แม่มึงออกไปอ่ะ
บอกก็ได้
ประตูแม่งแนวอ่ะเหี้ย
ตรงแม่งกลมๆเป็นห้องลับปะวะเออใช่
เออ
เป็นห้องลับเห็นไหม
อ๋อ
เฮ้ยมีใครเห็นปะวะ
โอ้พี่โต
นี่ไงเฮีย
อ้าว
นี่เช้านี้มันไม่มีอะไรให้ห้ามเลยนี่ เฮ้ยใครวะเกลียดที่หายแล้ว เปิด
เฮียผีหลอก
ปิดเปิดปิดเปิด
ผีหลอก <laughs> ลองปิดเปิดเอง
เปิดปิดเปิด
เฮ้ย
เปิด
อี
เทียนมันช่างสวยงามเหลือเกินอ่ะ
เฮ้ยมันเวอร์
ฉันอยากได้เทียนเนี่ยไปจุดบ้านจริงๆ
เอาบ้าน
save ก่อนนะ save ก่อน save ก่อน
เสพ
ทำไมต้อง save หลายทีวะ
โอ้โห
แต่แม่ง fail ไงเพราะกูเล่นมาไกลแล้ว
เหี้ยเลย
เกมนี้ต้อง save หลายรอบ
ก็ไม่หลายรอบมากมันมีจำกัดการ save นะ7 save ได้7รอบ
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อถึงว่าพี่ออยเขาไม่
อืม
save บ่อยอ๋อเข้าใจละ
ฉีดยาฉีดยา
เช้านี้มันน่าเบื่อจริงแล้วใช่ไหมนาย เฮ้ยนายทำ
เฮ้ยแรงเลยเลย
ลดลดลดละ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 
ได้ยินด้วยเหรอ
เก็บปืนเก็บปืนเก็บปืน
เก็บปืนเก็บปืนเอาศพไปทิ้ง
เอาเก็บเก็บ
กูว่าชุดนี้มันต้องสำคัญแน่เลย
ลากเข้าไปเก็บแล้วก็
ลาไปเก็บไอ้เหี้ย
ลากไปซ้ำแล้วก็เก็บมัน ฆ่าข่มขืน
ไม่ทีเออ ลากช้าจังวะ
เอาละ สอยตูด เอาเข้าเรียบร้อยปิด
หนีบมือ
โอ้ย
Escape อ่ะ
Mission accomplished.
เฮ้ยหายไปไหนวะ
เฮ้ย นายเป็นไรเข้าเข้าออกออกนะ
ถามพ่อมึงดูดิ
อ๋อพ่อกูไม่อยู่อะสิ
อ้า
Mission accomplished. Mission accomplished.
แล้วนายอยู่ที่นี่นานเลย
เฮ้ย
วิ่งครับผมวิ่งวิ่งแล้วก็ฮะ
ไม่ใช่ประตูนี่
เอาไม่ใช่บัตร
แดง โอ้ยโอ้ย
อุ้ย โอ้วิ่งช้าโอ้ตายตาย
โอ้ยเกิดโอ้ยเหี้ยกูติด เหี้ย หลายแรงจริงๆก็คันระเบิดอะ
เกิดเป็นโกโก้คัน
ตาย
ตายแล้ว
โอ้ กูมาส่งข้าว
ดูตอนตายดิดูตอนตายดิ มันล้มนอนปะ
เฮ้ยซิลเวอร์บอลเลอร์คู่ใจหลุดมือเอ้ยอยากดูท่าเท่ๆว่ะ
มันจบแล้ว
ไหนลองดู ท่าตายดิ
พระเอกตายพระเอกหัวเกรียน
พี่ออยยังไม่เคยตายเลย
<laughs> กูเล่นเนี้ย
พี่ออยเขาเล่น เอ้ยแต่เขาก็ save นะเว้ยแล้วก็โหลดมาใหม่ไอ้เหี้ยเกรียนเป็นใครอะ
บิลลี่บิลลี่บิลลบิลบิลบิลลี่
เอ้ย the fucking cloud เออกูจำได้ละ
fucking ขาวนั่นมันตุ fucking ตัวตลกไม่ใช่เหรอ
รอ
ก็ที่พี่ออยเขาไอ้นี่ไง ไปพูดตลอดเอ้ย the fucking cloud โลลิโลลิโลลิโลโลลิโลลิโลลิโล
เฮ้ยข้าเสร็จเลยขึ้นมา
โลลิโล อ๋อต้องออกด้านนู้นแน่นอน อ้าวมึง
ปีบ
ออกล็อกมา
อันอักเวด
มึงออกโคตรล็อกเลย
อ้าวทางตัน
เฮียถ้ามันขึ้นไปนี่มึง
โหเละ
ยิ่งเกรียนอยู่เฮีย โลลิโลลิโล
แฮงเกอร์แฮงเกอร์เชฟ เฮ้ยเอาชุดไอ้นี่มาหรือเปล่า
เอาแล้วนะ เฮ้ย
เออมึงขึ้นไปข้างบนก็เห็นดิ
เป็นไร
ก็มึงขึ้นมาเผื่อมีคนรอลิฟต์อยู่ข้างล่าง
ไม่เราใส่ชุดอ่ะเออรีบใส่ชุดแล้วก็ขึ้นไปข้างบน
ดูดิ เออ
เอา
เร็ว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 เฮีย เฮ้ยเฮ้ยขึ้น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 ไอ้สัตว์ขึ้นไอ้เกรียนมึงขึ้นไป
มีคนเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
โดนเตะตูดเลย
แล้วรอจนกว่าลิฟต์จะลงเออนั่นแหละ ไม่มีใครขึ้นนะครับ อ๋อ
ตก
เออเออ
ไอ้เหี้ยมึงเกย์วะเนี่ยแบบ
เออ เออ โอ้ ระเบิดโอริโอฮะ
โอริโอ5 บาทเยดโดโอริโอ 5บาท
เอ้ยจะลากไปทำไมเดี๋ยวก็โดนเห็น
ลงน้ำไงครับ
เฮ้ยมันหันมา
ไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยมึงหัวเกรียนตอนไหนวะ
ตัดเมื่อกี้
เอสเค
เออชน
จบแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
ชน